สวัสดีครับ โปรดสังเกต Taskbar 2 อันนี้นะครับ อันบนเราจะเห็นว่ามีทั้งไอคอนแล้วก็ Label แล้วก็สังเกตไหมฮะ Firefox 2 อันนี้ไม่ซ้อนกัน แต่ถ้าสังเกตดู Taskbar ล่างนี้มีแต่ไอคอนไม่มี Label แล้วเสร็จแล้วกรุ๊ปของ Firefox ตัวนี้ซ้อนกันหมดนะครับ เหลือที่ว่างบริเวณนี้ซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ทีนี้ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยน Taskbar ซึ่งปกติจะเป็นแบบล่างนะครับ ให้เป็นแบบบนนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นจาก Show Desktop ก่อน คลิกที่นี่เพื่อ Show Desktop นะครับ หลังจาก Show Desktop แล้วไปที่ว่างๆของ Desktop นะฮะ คลิกขวามือนะครับ แล้วก็เลือก Personalize จากนั้นเลือก Taskbar and Start Menu จากตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าอันนี้ default ของ Taskbar Button ก็คือ Always Combine and Hide Label เราสามารถเลือกเป็น Combine when it is full หรือ Never Combine ก็ได้ครับ ขึ้นกับเราต้องการนะครับ ถ้าสมมติว่ากรณีเราเลือก Combine when taskbar is full นะฮะ มันก็จะปรับ taskbar ให้เราตามที่เราต้องการ จากนั้นคลิกโอเคครับ สวัสดีครับ จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับ